ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นในชีวิตอย่าท้อถอยนะ อย่าท้อถอย มันก็แค่ภาษาอันหนึ่ง เป็นภาษาที่ดีบ้างภาษาที่ไม่ดีบ้าง พอมีภาษาที่ดีกระทบ ใจเราฟูขึ้นมาเราก็รู้ทัน ภาษาที่ไม่ดีมากระทบใจเราแฟบลงไปเราก็รู้ทัน ต่อไปเราก็จะเห็นในจิตใจนั้นของบังคับไม่ได้ เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์นะ กระทั่งจิตใจเรายังเอาแน่เอานอนไม่ได้เลย แล้วโลกข้างนอก มันจะแน่นอนได้ยังไง กระทั่งจิตใจเรายังไม่มั่นคงยังไม่แน่นอน เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีเดี๋ยวชั่ว โลกข้างนอกมันก็ไม่แน่นอนเหมือนกันมันก็อันเดียวกันนั่นแหละ ถ้าภาวนาไปถึงจุดหนึ่งเราจะรู้ว่าจิตใจของเรากับโลกข้างนอกมันก็เหมือนกันนะ เกิดดับเปลี่ยนแปลง อยู่ในกองทุกข์เหมือนเหมือนกัน ผู้ที่รู้ความจริง ว่าโลกนี้คือตัวทุกข์ใจมันก็จะคลายออกจากโลก ผู้รู้ความจริงว่ากายนี้ทุกข์ ความยึดถือกายก็ลดลง คนที่เห็นว่าจิตใจมันก็ยึดถืออะไรไม่ได้นะไม่มั่นคงไม่ยั่งยืน ก็ไม่ค่อยยึดถือจิตใจ อะไรเกิดขึ้นอะไรผ่านมา ก็เห็นแค่ว่า สิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นก็ดับไป ดูอย่างนี้นะ ชีวิตเรามีชั่วคราวเท่านั้น หาสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดให้กับตนเอง สะสมสิ่งที่ดีงามเหล่านี้ไว้ มีคุณค่ามาก ธรรมะ วันนี้หลวงพ่อเทศให้ฟังเท่านี้นะ สังเกตไหมจิตใจเราแข็งแรงขึ้นจิตใจเราแช่มชื่นขึ้นนะ มองโลกให้มันเป็นธรรมะแล้วเราอยู่กับโลกแบบทุกข์น้อยๆมันทุกข์น้อยเองนะ เพราะมันฉลาดไม่เข้าไปยึดถือมาก ถ้าเราคิดว่านี่บ้านเมืองเรานี่สมบัติเรานี่ของเราทุกข์ตายเลย ถ้าเข้าใจนะทุกอย่างมันสมบัติผลัดกันชม